ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับก็รายงานกันครับเรื่องราวของการชูผิดฝั่งเนี่ยล่าสุดนะครับก็พี่พิเชษครับก็ออกมาโพสต์หลังคู่เพชรบางโทง ส.เดชะพันธ์ชนะคะแนนขุนพลเอิร์ธอขวัญเมืองแบบเอกฉันท์3เสียงนะย้ำว่าคะแนนเอกฉันท์3เสียงนะแต่กรรมการชูผิดนะครับ เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะไม่มีอะไรแล้วน่าจะชิวๆแล้วแต่กรรมการก็นั่งก็ยืนดูใบคะแนนครับดูใบละ2ใบ แล้วก็ดูอีกใบหนึ่งครับมองไปทางนู้นแล้วก็หันมาทางนี้แล้วชูให้ทางนี้ทางนี้ก็งงครับอ้าวชนะเย้ดีใจครับพลิก301ครับ ดีใจครับไม่มีอะไรครับ ส่วนทางพี่พิเชษเองก็เฮ้ยอะไรวะถึงได้ก็งงๆก็เกาหัวนะตอนแรกยังไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ ตอนแรกเหมือนจะยอมเหมือนกันแต่ว่าก็เลยแปลกๆใจเหมือนไปถามดูดิ ขอดูใบคะแนนหน่อย หลังจากนั้นครับก็ได้เรียกให้เอาใบคะแนนมาดูซึ่งกรรมการก็เฉยๆนะดูก็ได้ขอดูใบคะแนนหน่อยครับโอเคครับเดี๋ยวไปเอามาให้ดูกรรมการก็ไปเอาใบคะแนนมาให้ดูครับ ใบคะแนนมาแล้วเดินมาครับเดินมา แล้วทีนี้เรื่องของใบคะแนนครับก็ดูด้วยกันไป นี่นะ1มันแดงนะมันแดงนะแดงมันแดง3เสียงนะมันต้องแดงดิ กรรมการโอ้ขอโทษครับเอาขอโทษหลายๆครับโอ้โหชูผิดครับมาชูใหม่ เรียบร้อยครับก็ไม่พลิกโผแต่อย่างใดครับแล้วก็คำพูดของพี่พิเชษที่ออกมาโพสต์ล่าสุดเขาบอกว่า อาจารย์ นี่ใบคะแนนนะ มันออกแดงชัดๆ3-0แล้วไปชูไรน้ำเงินผมเสียใจมากทำกับผมไม่เป็นไรแต่อย่าทำกับวงการมวยเมื่อกรรมการคือความยุติธรรมเมื่อไม่ยุติธรรมเสียเองแล้วความยุติธรรมในวงการมวยจะไปหาได้จากที่ไหนถ้าจะออกเงินก็ออกไปเลยแต่อย่าชูผิดนะครับผมต้องโพสต์เพราะผมต้องรักษาวงการมวยไว้เพื่อให้ประชาชนช่วยกันต่อให้ผมจะตายคาสนามผมก็ยอมนะครับ ก็คือ ในใบคะแนนมันให้แดงทำไมไม่เขียนใบคะแนนให้น้ำเงินนะถ้าใบคะแนนให้น้ำเงินแล้วก็น่าจะแล้วไปนะครับแต่นี่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าเขาตอนแรกก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรดูสีหน้าท่าทางแล้วเหมือนกับก็แค่เซ็งๆอ่ะแต่พอได้ดูใบคะแนนแล้วก็โอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยอะไรประมาณนี้มันนะครับแต่ว่ากรรมการก็ยกมือขอโทษขอโพยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่นำมาฝากกันเกิดขึ้นในวงการมวยเป็นเกร็ดๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันไม่โอเคนะจริงๆน่าจะดูให้ละเอียดกว่านั้นมันมองไม่เห็นเรื่องไงครับเวทีน่าจะมืดหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันนะจะวงกันดีๆหน่อยนะครับก็ต้องมารอดูครับว่าจะเป็นยังไงครับแต่ว่าน่าจะโอเคแล้วแหละไม่มีปัญหาแล้วนะครับจะมีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรรอติดตามครับ